สวัสดีครับ
เบกเบ
วันนี้มาซื้อของครับกับน้องน้ำพากันมาเล่นสวนไดโนเสาร์ครับผมอยู่อำเภอสหัสขันธ์ครับจังหวัดกาฬสินธุ์
ก เบกเบ ก
ไดโนเสาร์
เบกเบก
ไดโนเสาร์ใหญ่ครับผม
เบกเบก
นี่แต่ตัวใหญ่ๆเป็นตะก้อยแซ่บ
เบกเบก ได้ถูกได้น้าเดาในตู้เจ้า
ไดโนเสาร์ใหญ่ก็มี
ได้ถูกได้น้าเดาใน เอาลงหน่อยดิ
มันอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่
ไม่ต้องลง อยู่หันละ <laughs> ขี้อยู่หันละลงมาเฮ็ดเนี่ย
สระบอมในมันต้น
สระผมให้มันจน
เอเอ
โอ้
สระบอมในมันเดียวโต สระบอมในมันเดียวเด สระบอมในมันเดียว
สระให้แล้วบ่
จ้า
สระแล้วหรอบ่ สระให้แล้วหรอบ่สระผม
หนัง
สระผมให้ไดโนเสาร์แล้วหรอบ่
ใช่ ไปดูดูไหน